สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นวันพุธ ที่ 30 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ หน้าบ้านนะฮะหน้าบ้าน ริมถนนเสียงรถยนต์ดังหน่อย ด้านหน้าผมก็จะเป็น กระทิงแดงนะฮะเจ้ากระทิงแดง กระทิงแดงบนตอ ยักษ์ยักษ์ดำลพบุรี เขาดันกิ่งนะครับ เนื่องจากโครงสร้างเขาเป็นไม้ยักษ์ไม้ใหญ่แล้วก็ กิ่งที่มาเสียบก็มีไม่เยอะนะฮะก็ดันประมาณนี้ กระทิงแดงคือโผล่มารอบไหนก็จะ แทงมาแบบนี้นะครับ ไม้ บางรอบก็พวงใหญ่นะฮะเป็นไม้พวงใหญ่ ดอกใหญ่นะ วันนี้ก็มี เพิ่งเสียบ ทรงพุ่มไว้แค่ต้นเดียวเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มั่นใจว่า เขาจะพุ่งไหม ตอนนั้นไม่มั่นใจนะครับก็เลยทำไว้แค่ต้นเดียว แต่พอบังเอิญว่าเขาพุ่งมาแบบนี้ก็เลย จะลองมาเปิดราคาดู นี่นะครับ นี่นะฮะ ผมให้ชื่อว่าเจ้ากระทิงแดงว่าดอกเขาออกแดงๆนะครับดอกออกแดงๆ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7แน่7ลำ7เสา นี่นะครับ เปิดราคาเอาไว้ที่ 1,500 บาท เอาไปเสียบต่อได้เลยนะฮะตัดตัวนี้เสียบตัดโอ้โหได้3 4 5 6โอ้ได้เยอะนะฮะได้เยอะได้เยอะได้เยอะ มันก็เหมือนกับซื้อสายพันธุ์ยังสายนี้ยังไม่ทันได้ขายเลยนะฮะเอามาเปิดต้นแรก แล้วผมก็จะเอาไปขยายอีกทีนี้ ท่านใดรับไปก็ไปอยู่กับท่านเลยนี่นะครับตัดไปเสียบตัดเสียบตัดเสียบตัดเสียบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ได้เยอะนะฮะได้เยอะได้เยอะได้เยอะนะครับสมมติว่า ซื้อไป 1,500 ก็โอ้ไปได้หลายอยู่นะฮะ ไปต่อได้ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้ากระทิงแดงนี้ที่ราคา 1,500 บาทรวมส่งนะครับ ต่อไปพอดีผม เมื่อเช้าทำคลิปเรื่องของ ราชินีเพชรน้ำพองก็แบ่งกิ่งเดี่ยวไปที่200รวมส่งนะฮะท่านอาจารย์ประพลรับ ส่วนอันเนี้ยก็เหมือนกันนะฮะราชินีเพชรน้ำพองให้ดูที่ผมบอกอัตลักษณ์นะครับ ขอบใบแดงๆนะช่อดอกเดี๋ยวท่านก็จะรู้นะฮะถ้าไปอยู่กับใครเดี๋ยวท่านจะรู้ซึ้ง อันนี้ ทรงพุ่มนะฮะทำห้ากิ่งห้าเสา แล้วตอลีลานะครับ กระถางนี้กระถาง40นะไม่ใช่30นะครับกระถาง40ขอบ ให้ดูรอบๆดูตอลีลารอบๆโอ้โห ก็ถือว่าไม่ได้แรงนะครับผมเปิดไว้ที่680 บาท ลองดูนะฮะลองดู แรกๆมันก็ไม่สวยแต่พอมันแตกพุ่มตีพุ่มสวยแน่นอน โอ้โขดยังใหญ่ได้อีกเยอะนะครับ เอาเข้าไป ต่อไปเป็นเพชรพันล้าน มีนำเสนอ2ต้นนะฮะ อันนี้ชัดกว่านะครับใบโอ้โหใบลายชัด ผิวก็แตกชัด ต้นนี้แบ่งไว้ที่480นะครับ ส่วนต้นนี้ เห็นไหมใบลายเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ชัดเท่าต้นนี้ ตัวแตก นะครับมีแตกเหมือนกันแต่แตกไม่เยอะ นี่เห็นไหม รอยเขาแตกๆอันนี้ก็เป็นร่องรอยหน่อย ก็เลยขายเมื่อก่อนน่าจะขาย500-600นั่นแหละ วันนี้ขายเท่ากัน480นะครับสำหรับ เพชรพันล้านเป็นสายพันธุ์ไม้สะสม ส่วนอันนี้ เขาแกะนะครับเขาแกะไทเม460นะครับ แบบนี้เด้อเขาแกะ บางเขาขายเท่านี้ เท่าหัวแม่มือใหญ่หัวแม่มือหน่อยก็ประมาณ200 200แล้วก็เลี้ยงกว่าจะได้ทรงลีลาเท่านี้ก็ แกะเนาะมันใช้เวลา เลย ขายหน่อย460นะครับเผื่อท่านใด ชื่นชอบอ้าว โผล่มาแล้ว <coughs> นี่นะฮะ พามาดู กระทิงแดงแต่ต้นนี้ยังไม่ขายหรอกเพราะว่าผมจะเอากิ่งเขาไปเสียบอยู่ ให้ดูนะช่อเวลาเข้ามาจะแบบนี้นะฮะกระทิงแดง นั่นต้นแม่เขา <laughs> ต้นแม่ไม่สวยนะครับต้นแม่ไม่สวย ราชินีเพชรน้ำพองก็เปิดมีเท่านั้นครับเดี๋ยวจะได้ไปทำใหม่นะฮะ ผมจะเก็บไว้ต้นหนึ่งเก็บไว้รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้ตอมันไม่ได้สวยหรอก นี่นะฮะดู ความแน่น อันนี้ทองชมพูทองชมพูนี่มารอดูว่าเวลาเสียบขึ้นแล้วจะพุ่งไหม มันเป็นชมพูเรื่อยๆยังไงไม่รู้นะ เอา <laughs> วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะลูกค้าอดีตลูกค้าเคยเป็นลูกค้านะครับท่าน ขออนุญาตเอ่ยนามก็ท่านผอ.สุรศักดิ์นะ ท่านไปประมูลไม้ดอกดก ประมูลก่อนผมนั่นแหละนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ผมใส่ราคาก่อนใช่ไหมผมใส่ราคาก่อนแล้วท่านไปใส่ราคาทีหลัง ผมก็เลยซ้ำไปอีกแต่ท่าน ผมเชื่อว่าท่านน่าจะดูไม่ทันมันหมดเวลาก่อน ถ้าท่านจะเอาจริงๆท่านก็น่าจะสู้นะ <laughs> ไม้ต้นนั้นก็ได้ ผมเป็นผู้ครอบครองไปก็ลองมาเล่นดูนะฮะว่าขึ้นตอแล้วมันจะพุ่งไหม ถ้ามันไม่พุ่ง ก็จะไม่ทำต่อนะครับเพราะว่า ไม้ที่เอามาประมูลหรือว่ามาลงขายที่ผมเคยกล่าวไว้ว่าไม้ที่แทงช่อดอกดกเนี่ยของผมมีเยอะ อย่างเนี้ยมันเกิดที่สวนผมเองนะครับ มันแทงแต่ว่าผมก็ต้องรอดูนะครับแต่ว่าผมก็เลยให้เกาะป้ายก่อนอย่างต้นเนี้ย <coughs> ต้นนี้ยังไม่ทันเกาะป้ายเลยต้นนี้ก็แทงมาดีนะครับผมเจอเขาบ่อย เดี๋ยวก็มารอดูกัน ไอ้นั่นก็แทงมาดี แต่บางรอบก็พลุบๆโผล่ๆขนาดแบบเนี้ยที่ผมเกาะป้าย อันนี้ก็แทงยอดมาดีนะครับ แต่แล้วก็สเปะสปะหลายตัวนะฮะที่แบบนั้น ที่เล็กๆแทงมา สุดๆแต่พอเอาไปขึ้นตอเขาอาจจะไม่พุ่งเพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องเอาไปขึ้นตอเทสดูก่อน ถ้าไม่เอาขึ้นตอมารอเขี่ยเมล็ดก็ช้านะฮะ ไม่ทันแบ่งกันพอดี ถ้าสายพันธุ์ไหนเอาขึ้นตอแล้วเขาพุ่งเขาก็จะพุ่งอยู่แบบนั้นนะ ไม่เปลี่ยนนะครับนิสัยเขาจะไม่เปลี่ยน อันนี้ก็ดอกดีนะฮะรอดู ว่าจะขายตัวนี้ไม่ขายนะ เดินดูไม้เก่าๆนะฮะ จะพามาดู เพชรน้ำเอกอลาพันล้านโอ้อันนี้ใบสวยเนาะใบฝรั่ง ใบสวยนะครับ ใบฝรั่งงอสวย เข้าท่าแต่ละ แม่มันเนี่ย โอ้โห เข้าท่าเข้าท่า ไหม อาราบิคัมก็มีหลายแนวนะฮะ เอา เดี๋ยวจะทำเอาไปทำสวยๆเอาโชว์เป็นตัวอย่างนะครับอาราบิคัมเพราะว่า ถ้าไม่ได้แต่งมันก็ทื่อๆเนาะ คนก็เลยไม่มีแรงกระตุ้นที่อยากจะได้ตามนะ ต้องไปทำให้สวยให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ผมว่าผมจะมาขายเพชรน้ำเอกต้นนี้นะครับ นี่ เพชรน้ำเอก แต่ทีนี้ดูไปดูมาแล้ว เอา โคนก็ได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ มันไม่เน่าหมดหรอกมันจะเริ่มแบบนี้แหละ ไอ้ไม้ตระกูลเนี้ยผมก็เลยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยไว้ใจเลี้ยงพอจะโตหน่อยก็มาเป็น โน่นนี่นั่นนะปัญหาเยอะ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับผมเสียบเล่นๆเสียบราชินีชุดแดงก็ หลุด หลายตอหลายต้นอยู่ที่หลุด เพชรหนองแซง โอ้ต้นนี้ไม่ไปเนาะ เพชรพินทองนะครับ เพชรพินทอง สูงใหญ่นะสูงใหญ่ บนตอยักษ์นะครับบนตอยักษ์ซาอุตอเป็นตอตุ่ม โอ้ผมเปิดเท่าไหร่นะ1,900 นะ <laughs> โอ้ยมันก็สมราคาแหละครับดีแล้วไม่ขาย 2,000 กว่าไซส์นี้ปกตินะ เอา เดินไปเดินมาหน่อย อันนี้ผมก็ตัดไปเสียบเยอะแล้ว ดูใบดูความเป็นพลาสติกที่เงาลื่นนะให้ดู นี่นะครับ ผมตัดไปเสียบแต่ตอนเสียบใหม่ๆมันก็ไม่สวยหรอก นี่ไปทำบอนไซนะบอนไซใบพลาสติก สวย เอามาเอาเดินมานี่ก็ดอกลายนะครับ อ้าวคือหักว่ะ โอ้ยฮะดอกลาย ราชินีดอกลาย ดอกลายๆแบบนี้นะฮะ เป็นแปลกๆไปอีกแบบนะครับ มาดูนี่ ป๊าดมาดูดอกนี้ยิ่งลาย ราชินีดอกลาย <laughs> ถอนมาเลย เข้าท่านะฮะไม้บ้าบ้าบอๆในสวน อาราบิคัมถ้าไม่สวยถ้าดูท่าแล้วน่าจะไม่ไปเนาะ ก็เอาไว้นี่แหละนะครับเอาไว้เก็บเอาไว้นี่ละ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> พอได้ทำกิ่งนะครับ ยังเล็กๆอยู่นะฮะแบ่งไม่ได้นะรู้ไหม PSY เพชรสายัน เพชรสายัน โอ้ 12 นาทีแล้วพาเดินมาดูหน่อยนะครับเผื่อมีตัวไหน โผล่มาสวยๆอีก แสงสว่างจะหมด อ่ะไม่มีละ ดูบ้านนาตัวนี้ดูแทงตามตากิ่งบ้านนาตัวนี้ ผมเคยเปิดขายเท่าไหร่ไม่จำไม่ได้ละนะ ไอ้พันกว่าบาท 1,600 1,700นี่มั้งนะครับ ต้นนี้บ้านนา ให้ดูกิ่งครับกิ่งรอบด้านนะ กิ่งรอบด้านนะครับ เมนเขาเอียงเท่านั้นเองดึงเมนได้ มาดูไม้เพาะเมล็ดนะครับไม้เพาะเมล็ดอ๋อนี่ ที่นะครับเพาะเมล็ด บางคนก็ว่าไม่สวย มันเป็นอย่างสิบ่สวย นี่นะ <laughs> ทำไมจะไม่สวย เอาแสงสว่างจะหมดแล้ว โอ้ผมก็ไม่ได้เสียบไม้สีมานานแล้วเนาะ วันนี้มาดูตอนกลางวันหน่อยแค่2กิ่งเท่านั้นครับ 2กิ่งโอ้ยพอแมว เซินขึ้นละ เอกมงคลนะฮะเอกมงคล อันนี้ผมมาเสียบหลายกิ่งหน่อย1 2 3 4 5 6เอกมงคลเดี๋ยวโตก็ได้รู้เรื่องนะ อันนั้นเดี๋ยว จะตัดกิ่งเขาชำ เพชรน้ำเอก รากทองนะรากทอง แสงสว่างหมดแล้วครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ